สวัสดีชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิป random นะคะ จะมาดูกันในหัวข้อความสัมพันธ์คลุมเครือไม่ชัดเจน หรือว่ามามาหายหายนะคะ สถานะไม่มี status ไม่ได้นะคะ มาดูกันนะว่าเรื่องราวนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างชาวธาตุลมกับคนที่คลุมเครือคนนี้จะเป็นอย่างไรอ่ะขอดูเรื่องราวสถานการณ์ณปัจจุบันก่อนเลยนะคะ ณ ปัจจุบันนี้ อ่ะเรื่องราวระหว่างคุณกับคนคนนี้ เป็นอย่างไร พลังงานเป็นอย่างไร นิ่งนะคะ นิ่งนะ บางท่านก็คือ บางท่านเหมือนว่าเงียบไปไปพักหนึ่งแล้วนะ อาจจะแบบว่า สี่ห้า วันนะ บางท่านอาจจะ สี่ห้า เดือน อ่ะ นิ่งไปเงียบไปไม่รู้จะเอายังไง เหมือนตัวคุณเองก็เครียดเหมือนกันนะคะว่าเขาหายไปไหนอะเนาะ นะ ก่อนหน้านี้เหมือนว่าอาจจะคุยกันอยู่ดีๆ ก่อนหน้านี้อาจจะคุยกันทุกวัน นะคะ หรือว่าอาจจะแบบ เจอกันน่ะนะ เจอกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าหลังๆมานี่คือ อยู่ๆอ่ะเขาคนนี้มาบอกคุณว่า เขาอ่ะ ขออยู่เงียบๆคนเดียวสักพัก นะ อ่ะ เจอประโยคนี้เข้าไปไหม นะ ขออยู่เงียบๆคนเดียวสักพัก ขออยู่คนเดียวสักพัก ห่างกันสักพัก อืม เนี่ย ประโยคประมาณอย่างเงี้ย นะคะ ที่เขาบอกกับคุณนะ แล้วก็เหมือนว่าไม่ให้คุณติดต่อไปหาเขาด้วย นะ ไม่ต้องทักไปหาเขานะคะ แล้วก็ถ้าเขาอยากจะคุยหรืออยากจะติดต่ออะไรอ่ะ เดี๋ยวเขาจะติดต่อมาหาคุณเอง แต่ว่าตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เขาเงียบไปเลยนะคะ ไม่ติดต่ออะไรมาเลยนะ สักนิดก็ไม่มีนะคะเนาะ อืม ไม่มีหายไปเลย อ่ะ ตัวคุณเองอ่ะ เหมือนคุณก็เริ่มทำใจแล้วแหละ เหมือนคุณก็แบบเริ่มทำใจ เริ่มรู้ตัวแล้วแหละว่าเออสงสัย นะคะ มันก็คงจะ คงจะแบบจอดแบบไม่ต้องแจวอะเนาะ มันก็คงจะจบกันแค่นี้นะคะ เพราะว่าดูแล้วว่าคุณเองก็รู้สึกว่าเออช่วงที่ผ่านมาไอ้ช่วงที่มันแบบ เอออยู่ในความสัมพันธ์หรือว่าคบคุยอะไรกันอย่างเงี้ยนะคะ มันก็มีช่วงที่ดีนะ แต่ว่าบางช่วงอะเหมือนคุณก็รู้สึกว่าตัวเขาอะดูแบบไม่อินกับคุณน่ะ เหมือนแบบ อืมดูเหมือนคนที่แบบไม่ได้อินเวลาที่คุณทำอะไรให้ ดูเหมือนไม่ได้กระตือรือร้น ไม่ได้อยากจะคุย หรือว่าไม่ได้อยากจะเจอกับคุณน่ะนะคะ เหมือนอย่างช่วงแรกๆอะนะ อยู่ๆเขาก็ดูแบบว่าหงอยไปเงียบไปดูแบบ ดูแบบเศร้าๆ ดูเหมือนมีปัญหาอะไรของเขาอะนะ เออ นะคะ แต่ว่าสำหรับบางท่านน่ะเหมือนว่าตัวคุณเองอะ ตัวคุณเองเนี่ย นะ กับคนคนนี้บางท่านนะก็ตกลงกันไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะว่า ว่าเออคุยคุยกันเป็นคนคุยนะแค่นั้นพอ นะคะไม่ไม่มีสถานะอะไรให้นะเป็นแค่คนคุย อ่ะนะคะแล้วก็บางท่านก็คืออาจจะมีแบบ นะลึกซึ้งเกินเลย นะคะ อืม อารมณ์เหมือนแบบ เอ่อมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน แต่ก็ตกลงกันไว้แค่นั้นแหละนะคะว่าไม่เป็นอะไรกัน นะอืม ประมาณนั้น นะ เหมือนแบบเออแฟร์ๆนะ ถ้าถ้า คุณโอเคเขาก็โอเคอะไรประมาณนี้แหละนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่แฟร์กับคุณหรอกนะ อืม เหมือนว่าแรกๆมันก็อาจจะโอเคแหละเนอะว่าแบบเออความสัมพันธ์แบบนั้นน่ะนะคะมันก็อารมณ์คล้ายๆเหมือนแบบ friend with หรือว่าพวกแบบ situationship อะไรประมาณนั้นแหละนะคะเหมือนแบบ แล้วก็เป็นแนวเหมือนแบบว่าเออเนี่ยแบบ ไม่ต้องผูกมัดอะไรกันน่ะนะเออเหมือนแบบ อ่ะมีอะไรกันก็จริงนะแต่ว่าต่างคนต่างอยู่นะไม่เกี่ยวข้องอะไรกันนะประมาณนั้นแต่เหมือนว่าทำไปทำมาตัวคุณเองอะ ก็เริ่มรู้สึกว่าแบบรักเขาแหละ อืม ใช่ไหมตอนแรกก็คิดว่า คิดว่าไหวอะเนอะคิดว่าเออ จะไม่รักเขาอะนะคะก็คงคิดว่าแบบอืมเราคงไม่รู้สึกอะไรกับเขาแต่ทำไปทำมาคุณเนี่ยแหละนะคะหวั่นไหวกับเขาก่อนเลยนะอืม นะคะ อ่ะหวั่นไหวกับเขารู้สึกรักเขารู้สึกว่าแบบ ก็อยากจะจริงจังขึ้นมาเนาะแต่มันก็ติดตรงที่ว่าคนคนนั้นนะเขาก็คือมีธงในใจชัดเจนแหละ ว่าแค่นั้นไม่เป็นอะไรกันมากกว่านั้น นะคะเออนะ อืม นะแล้วก็บางกรณีก็คือเหมือนว่า เหมือนว่าอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเขาอาจจะเริ่มสังเกตเห็นก็ได้นะว่าคุณน่ะ ไม่ได้อยู่ในกติกาความสัมพันธ์แล้วอะที่ว่า เออแค่คบกันคุยกันอ่ะซัมติงกันแต่ว่าไม่มีสถานะอะไรอะเหมือนเขารู้สึกว่าเอ๊ะคุณน่ะเริ่มจะแบบ เริ่มจะมีความรู้สึกความรักความผูกพันอะไรให้เขาอะคนคนนั้นก็เลยอาจจะ นิ่งเงียบอะนะคะแล้วก็หายไปอะนะเฟดตัวไปเงียบหายไป นะคะอืม เนี่ยแหละ อ่ะเรื่องราวมันก็ดูแบบว่า ลึกลับซับซ้อนเนาะนะคะอืมแต่บางท่านก็แบบเริ่มทำใจได้แล้วแหละนะเพราะว่าก็อาจจะแบบเออก็ตกลงกันไว้ตั้งแต่แรกแล้วแหละเนาะ อ่ะสุดท้ายแล้วก็คือถ้าเขาไม่ได้อยากจะ จริงจังชัดเจนอะไรกับคุณ คุณก็ต้องทำใจอะนะคะ อ๋อแล้วก็บางกรณีน่ะคือตัวคุณน่ะอาจจะไปเจอมานะว่า ว่าคนคนนี้ เขามีตัวเลือกทางเลือกนะ ไอ้ที่เขาเงียบหายไปจากคุณนะนะคลุมเครือไม่ชัดเจนกับคุณแล้วก็เงียบหายไป นะคะมามาหายหายกับคุณน่ะเนี่ยบางท่านไปรู้มานะว่าเฮ้ยไอ้ที่เขาเงียบหายไปอ่ะ เขาอะ ไปคุยกับคนอื่นนะคะ เออ เนี่ย แบบมีตัวเลือกทางเลือกรักเผื่อเลือก นะ มี มีใครหลายคนนะคะแต่ยังไม่ได้คอมมิตอะไรกับใครเลยสักคน อืมเนี่ยแหละ มันก็แอบปวดใจอยู่เหมือนกันเนาะเพราะว่าเหมือนตัวคุณนะ พยายามจะแบบทำดีกับเขามาตลอดนะทำดีกับเขาก็หวังว่าเขาจะแบบเห็นความดีของคุณใช่ไหม ก็หวังว่าเขาจะแบบสัมผัสได้อะว่าคุณว่าคุณรักเขาคุณจริงใจกับเขาอะนะคะแต่ที่ไหนได้อะเนาะ นะ เขา กลับ เงียบหายไปแล้ว เนี่ยไปคุยกับคนอื่นซะงั้นนะคะปวดใจ นะ แต่มันก็เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองก็ไม่สามารถที่จะแบบควบคุม control อะไรได้แล้วก็ไม่สามารถที่จะไปเรียกร้องอะไรในความสัมพันธ์ได้ด้วยอะนะ อ่ะ ทีนี้ไปดูสิอุ๊ย เอา <laughs> ลื่นไปนิดนึงเอาใหม่ทีนี้มาดู อ่ะ คนที่คลุมเครือไม่ชัดเจนมามาหายหายนะคะ ไม่ได้มีสถานะอะไรกับคุณคนนั้นเนาะ เขาคิดยังไงรู้สึกยังไงกับคุณนะคะแล้วเขาจะ take action อะไรกับชาวธาตุลมอีกไหมอะนะ เขาคิดยังไงรู้สึกยังไงกับคุณแล้วจะ take action อะไรอีกไหม คิดยังไงรู้สึกยังไง อืม เหมือนเขารู้สึกว่า เหมือนเขารู้สึกว่า เอ่อ ไอ้ช่วงเวลาที่ผ่านมาน่ะ มันก็เป็นช่วงที่คุณกับเขาเหมือนแบบได้ ได้แบบว่าเรียนรู้นิสัยใจคอกันแหละนะคะ อ่ะ เหมือนแบบก็ได้เรียนรู้นิสัยใจคอกันนะ อืม แต่เหมือนเขาอะรู้สึกว่า คุณน่ะ ยังไม่ใช่อะนะคะ ยังไม่ใช่ ยังไม่คลิกนะ อืม เหมือนเขามองว่า เออ ก็เหมือนแบบคนสองคนอะนะคะ ที่แบบว่า เออ โลกนี้มันกลมอะนะ โคจรมาเจอกัน นะคะ เจอกันเพื่อมาเรียนรู้กัน มาศึกษานิสัยใจคอกัน แต่ว่าสุดท้ายถ้ามันแบบว่าไปกันไม่ได้ เข้ากันไม่ได้อะนะคะ นิสัยไปด้วยกันไม่ได้อย่างเงี้ยเนาะ ก็คงจะต้องแบบว่า โอเค แยกย้ายกันไปแหละเนาะ อ่ะ เหมือนแค่แบบมาเจอกันเพื่อเรียนรู้กันแหละ แค่นั้นนะคะ แล้วก็แยกย้ายกันไป นะคะ เขารู้สึกว่าคุณน่ะก็เป็นคนที่มีความคิดของคุณ คุณก็คือคุณ คุณก็คือคุณ เขาก็คือเขา และเป็นคนสองคนที่เหมือนว่าก็เป็นคนที่แบบโปรไฟล์ดี เป็นคนที่แบบว่าการงานดีอะนะคะ เออ คือแบบมีอะไรในชีวิตนะ พอๆกันทั้งคู่แล้วแหละนะคะ อืม นะ แล้วก็ทีเนี้ยไอ้ความที่แบบว่าต่างคนต่างก็มีความคิดเป็นของตัวเองกันน่ะ มันเลยทำให้คุณกับคนคนนี้อาจจะมีเหมือนแบบขัดแย้งกันน่ะนะคะ ใน ในช่วงที่ผ่านมานะ เหมือนแบบว่าขัดแย้งทัศนคติไม่ตรงกันคุยอะไรกัน แล้วก็เหมือนว่ามันไม่ได้เป็นทีมเดียวกันน่ะนะคะ ขัดแย้งนะ ไม่เข้าใจกัน อืม ประมาณนั้นน่ะ ซึ่งคนคนนี้เขาก็รู้สึกว่า เออ น่าจะแบบ น่าจะแบบยังไม่ใช่อ่ะ ยังไม่ใช่สำหรับเขาอ่ะนะคะ คนคนนี้ดูเป็นคนที่แบบว่านิ่งๆนะ นิ่งๆเงียบๆ ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยอธิบาย ไม่ค่อย ไม่ค่อยสื่อสาร เออ แต่เหมือนว่าเขาก็คงจะเก็บข้อมูลอะไรเงียบๆมาตลอดแหละนะคะ ตั้งแต่ที่เจอคุณแล้วก็ได้ทำความรู้จักอะไรกันมาเนี่ยแหละนะ เขาก็เก็บข้อมูลมาตลอดนะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าโอเคอะ ก็คุณก็เป็นคนดีคนหนึ่งนะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่คนที่ใช่ของกันและกันนะคะ เออ คือคนคนนี้เขาก็มองว่ามันก็คงไม่ใช่เรื่อง เอ่อ ที่ว่าฝ่ายใดถูกฝ่ายใดผิดหรอก แต่มันเป็นแค่ว่าคนสองคนน่ะ มันแบบอาจจะแบบนะ ไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกันนะคะ ความชอบนิสัยไม่เหมือนกัน มันก็อาจจะแตกต่างกันมากเกินไปนะคะ น่าจะไปกันได้ยากอะเนอะ ก็เหมือนเขาก็กำลังคิดอยู่แหละนะคะ ว่าก็อาจจะ เอ่อ หยุดความสัมพันธ์ไว้แค่นี้แหละ อืม เหมือนแบบก็หยุดความสัมพันธ์ไว้แค่นี้แหละนะ เพราะว่าดูแล้วมันเติบโตไปมากกว่านี้ไม่ได้ อืม ถ้าหากว่าที่ผ่านมามันมีการลงทุนลงแรงอะไรกันไปในความสัมพันธ์น่ะนะ ถ้าคุณเป็นฝ่ายที่แบบลงทุนลงแรงในความสัมพันธ์อะไรให้เขาไปอ่ะ เหมือนเขาก็มองว่า เออ ไม่ ไม่ต้องทำอะไรให้เขาแล้ว อืม ไม่ต้องทำอะไรให้เขาแล้ว ส่วนตัวเขาก็จะไม่ทำอะไรแล้วเหมือนกันน่ะนะคะ เหมือนแบบก็จะเงียบหายไปดื้อๆแบบนั้นเลยแหละ ไม่พูดไม่อธิบายนะ มันจะไม่มีการบอกเลิก มันจะไม่มีคำล่ำลา มันจะไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละนะ เหมือนแบบเงียบหายกันไปเฉยๆแค่นั้นเลยนะคะ อืม ดูแล้วก็น่าจะแบบว่าคลุมเครือจริงๆแหละเนาะนะคะ ไปต่อกันไม่ได้ พัฒนาไม่ได้นะคะ แล้วก็มันเหมือนกับว่าคนคนนี้ก็ใช้วิธีที่แบบว่าหายเงียบไปเฉยๆเลย เพราะว่า มันยังไม่ได้เป็นอะไรกันน่ะ เออ ยังไม่ได้มีสถานะอะไรให้กันนะนะคะ ก็ นะ ใช้วิธีเงียบไปดีกว่านะคะ แต่คนคนนี้เขาก็มองว่าคุณน่ะก็เป็นคนที่แบบว่าโปรไฟล์ดี คุณก็เป็นคนแบบว่า เหมือนแบบมีเสน่ห์อะนะคะ มีเสน่ห์ในตัวคุณแหละนะ สักวันน่ะ คุณน่ะก็น่าจะเจอกับใครที่เขา เหมือนแบบว่าคลิกกับคุณจริงๆอะนะคะ อืม ประมาณนั้น แล้วก็ถ้าเขาเคยบอกคุณว่าเขาอะอยากอยู่เงียบๆคนเดียว อยากอยู่คนเดียวนะ อยากอยู่คนเดียวสักพักอะไรแบบเนี้ยนะคะ มันก็อาจจะจริงนะ อาจจะจริงสำหรับบางท่านนะ เออ สำหรับบางท่านน่ะ เขาอาจจะหมายความตามนั้นจริงๆนะ ว่าเขาแบบอยากอยู่คนเดียวเงียบๆจริงๆนะคะ แต่ว่าในบางกรณีนะมันก็เหมือนแบบเป็นข้ออ้างแหละเนาะ ว่าแบบเออ อยากอยู่คนเดียวสักพักจริงๆแล้วมันก็คือการ การบอกเลิกอะนะ แต่เป็นการบอกเลิกแบบอ้อมๆอะนะ สำหรับบางท่านนะคะ อือฮึ อ่ะ ประมาณนั้น ถ้าหากว่าคุณกับคนคนนี้ทำงานอยู่ในที่เดียวกัน หรือว่ามันมีเรื่องงานเรื่องอะไรที่ต้องมาเกี่ยวข้องติดต่ออะไรกันนะนะคะ เหมือนเขาก็จะพยายามลดบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบของเขาที่ต้องมาเกี่ยวข้องกับคุณน่ะ อาจจะเหมือนแบบให้คนอื่นน่ะมาดูตรงนี้แทน อืม นะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องแบบมาติดต่ออะไรกับคุณ อืม ประมาณนั้นแหละเนาะ เหมือนแบบว่า เออ ต่างคนต่างก็ทำงานของตัวเองกันไปนะ อะไรเงี้ย แต่เขาก็จะแบบไม่มา ไม่มารบกวนอะไรคุณน่ะนะคะ อยู่เงียบๆของเขาไปอะนะ อือฮึ อ่ะ ประมาณนี้ <sighs> ดูแล้วก็การ take action ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละนะคะ อาจจะแบบไม่ได้ take action อะไรแล้วอะเนาะ ก็คือเงียบๆไปแล้วแหละนะ ปล่อยว่างแล้วแหละนะ เออ เนี่ยแหละ อ่ะ ปล่อยเกียร์ว่างแล้วแหละนะคะ ไม่ ไม่เดินหน้าไม่ทำอะไรแล้วอะ อืม มันอาจจะเป็นเหมือนแบบ คือคนคนนี้เหมือนเขาก็คงจะมองว่าจริงๆคุณก็เป็นคนที่แบบดี โปรไฟล์ดีมีเสน่ห์คนนึงนะ แต่ว่าบางทีอะ คนคนนี้เขาอาจจะมองว่า เอ่อ นิสัยอะเนาะ นิสัยคุณกับนิสัยเขาอย่างเงี้ย อืม ที่แบบมันอาจจะมีอะไรที่แบบขัดแย้ง อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรก็ตามอะนะคะ ในช่วงที่แบบเหมือนแบบเปิดใจคบกันคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นะคะ แล้วเขาก็อาจจะเหมือนแบบว่าเออเก็บข้อมูลแหละนะว่าแบบ อืม คุณแบบนิสัยคุณเป็นแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ และอาจจะทำให้เขารู้สึกว่า เออ มันน่าจะ พัฒนาไม่ได้อะเพราะว่าคนคนนี้เป็นคนที่แบบว่าคิดเยอะนะ เป็นคนที่แบบช่างเลือกเลยแหละ ช่างเลือก อืม ถ้าหากว่ามีอะไรที่แบบว่าทำให้เขารู้สึกแบบ ไม่โอเค นะคะ แค่นิดเดียวอะนะ เขาก็จะจะถอยห่างออกไปเลยอะนะคะ เพราะเขาก็คงรู้สึกว่า เออ มันแบบ มันอาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ มันอาจจะเป็นนิสัยอะไรบางอย่างของคุณน่ะ ที่คุณทำนะคะ แล้วคุณอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ได้นะ แต่ว่าคนคนนี้เขาเก็บไปคิดนะว่าแบบเออ ไม่น่าจะ work อะ ถ้าหากว่าจะคบกันต่ออะ เนี่ยแหละ เขานั่งเก็บข้อมูลคุณน่ะเนาะ อ่ะ ทีนี้มาดูสุดท้ายสิ ไพ่มีอะไรอยากบอกอยากแนะนำให้กับชาวธาตุลมนะ คำแนะนำจากไพ่ อ่า ถ้ามีแล้วก็เหมือนไม่มีอ่ะ ไม่ต้องมีดีกว่าไหมเนาะ <laughs> เออ ดูแล้วก็ เหมือนว่าเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยพูดด้วยกันทั้งคู่เลยไหม ทั้งคุณทั้งเขานะคะ เหมือนว่าต่างคนต่างก็แบบว่าระแวง ระแวงกันน่ะ ไม่กล้าพูดอะไรมากเกินไป ไม่กล้าทำอะไรมากเกินไป พูดไปจะดีไหม หรืออะไรแบบเนี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่ามันก็ไม่ได้ เหมือนแบบ มันคบกันแบบระมัดระวังมากเกินไปอะเนาะ คุณกับเขาอะนะคะ ทำให้มันรู้สึกอึดอัดนะ แล้วก็ไม่เป็นตัวของตัวเองกันทั้งคู่เลยอะ เหมือนว่าจริงๆแล้วอะ ตัวเขาอะอาจจะเป็นคนอีกสไตล์หนึ่งก็ได้ แต่พอเขามาคบกับคุณมาคุยกับคุณน่ะ มันก็อาจจะทำให้เขาเหมือนแบบเออไม่ค่อยกล้าพูดอะไรมากเกิน ไม่ค่อยกล้าแสดงแบบคำพูดท่าทางการกระทำหรืออะไรอย่างเงี้ย นะ มากเกินหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะ ดูแบบระมัดระวังตัวนะ หรือว่าอาจจะเป็นในฝั่งของตัวคุณเองก็ได้นะคะ ที่แบบพอมาคบมาคุยมาเจอคนนี้ทำให้คุณรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองเลย บางทีคุณอาจจะแบบเอะอะโวยวาย หรือว่าชอบพูดชอบคุย หรือว่าชอบทำอะไรแบบ สนุกสนานหรืออะไร แต่พอมาเจอกับคนคนนี้คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดเนอะ ต้องระมัดระวังไปหมดเลย โอ๊ยตายแล้วแต่งตัวแบบนั้นก็ไม่ได้ แต่งตัวแบบนี้ก็ไม่ได้ แต่งตัว อะไรแบบนี้นะคะ ก็ดูแบบเดี๋ยวเขาจะไม่ชอบหรืออะไรแบบนี้ หรือว่าจะพูดจะทำอะไรก็ต้องแบบว่า โอ๊ยคอยแบบคิดเยอะอยู่ตลอดเวลานะคะ เนี่ยแหละมันก็ทำให้คุณอึดอัดเหมือนกันนะ อืม นะคะ แล้วก็บางทีเหมือนว่าแบบสิ่งที่คุณชอบ นะ สิ่งที่คุณชอบแต่เขาไม่ชอบ สิ่งที่เขาชอบคุณก็ไม่ชอบ นะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ชัดเลยนะ ว่า อ่ะ มันก็คงจะแบบ มันก็คงจะ ยากอะนะคะ ที่ความสัมพันธ์มันจะพัฒนากันได้เนาะ แต่เหมือนไพ่เขาบอกว่า เอ่อ ใน ในช่วง ในช่วงที่ เอ่อ หลังจากที่คุณแบบมาเจอคลิปนี้แล้วอะเนาะ นะ อ่ะ สมมติวันนี้คุณมาเจอคลิปนี้นะคะ ก็แสดงว่าพลังงานหลังจากนี้ไปอะ คุณกับคนคนนี้บางทีอะมันอาจจะต้องแบบว่าวนเวียนมาพบมาเจอกันอยู่นะ เพราะว่าบางท่านอาจจะทำงานด้วยกันอยู่ในสังคมเดียวกัน หรืออะไรแบบเนี้ยที่มันยังต้องแบบวนเวียน นะ มาพบมาเจอ นะคะ มันก็อาจจะ เหมือน เหมือนว่า <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะทำหน้ากันยังไงอะเนอะ เวลามาเจอกันน่ะนะคะ เออ ก็คงต้องแบบ ดูเหมือนน่าจะนิ่งๆใส่กันแหละเนาะ เออ เหมือนแบบว่าต่างคนต่างก็คงจะ เงียบแหละ ไม่พูดอะไร แล้วก็ทำเหมือนแบบไม่รู้จักกัน หรือทำเหมือน ไม่มีประเด็น ไม่มีปัญหาอะไรกันแหละนะคะ แต่ว่าก็ไม่คุยกันแหละเนอะ ต่อให้จะเจอกันน่ะนะคะ เหมือนแบบว่าก็ หน้าตึงใส่กันไปอะนะ เออ ไม่คุย ไม่ญาติดี ไม่ยิ้ม ไม่ทักทาย ไม่อะไรอะนะ ถ้าเจอก็คือเจออะนะคะ แต่ว่าก็อย่างเงี้ยแหละ เธอก็นิ่ง ฉันก็นิ่ง เธอไม่ทัก ฉันก็ไม่ทัก อะไรอย่างเงี้ยแหละนะคะ อืม เนาะ อ่ะ บางท่านก็ยังต้อง ต้องเจอเจอกันอยู่นะเนี่ย ก็คงจะต้องปั้นหน้ากันแบบลำบากนิดนึงนะ อืม ดูแล้วก็แบบอึดอัดใจนะคะเนี่ย แต่ไพ่เขาบอกไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวมันก็ผ่านไปแหละนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเก็บมาคิดมากด้วยหรอกเนาะ เพราะมันเหมือนกับว่าบางทีอะ คนที่มันไม่ใช่ มันก็คือไม่ใช่นะคะ คนที่คบแล้ว เอ่อ ไม่สบายใจอะเนอะ อยู่ด้วยแล้วอึดอัดอะนะคะ ก็ แยกย้ายไปดีกว่าเนาะนะคะ อย่าเอาตัวเองไป ไปผูกติดอยู่กับ อดีตหรืออะไรอะเนาะ ที่มันแบบมันเคยเกิดขึ้นอะนะคะ ไม่มีประโยชน์เนาะ นะ อะไรที่มันผ่านไปแล้วจบไปแล้วก็ให้มันผ่านไปเถอะนะคะ อืม เนาะ เหมือนไพ่เขาบอกว่า มันเป็นแบบความสัมพันธ์ที่แบบว่า ไม่มีชื่อเรียก ไม่มีสถานะ บอกไม่ถูก บอกอะไรกับใครก็ไม่ได้ นะ คบก็เหมือนไม่ได้คบ มีก็เหมือนไม่ได้มี เหงานะคะ เหงายิ่งกว่าคนโสดที่แบบโสดแบบไม่มีคนคบคนคุยเลยอะนะ เหงาซะยิ่งกว่าอีกอะนะคะ อืม ไพ่เขาบอกว่า ก็ไม่เป็นไรหรอกนะคะ ก็ถือซะว่า เออ แวะเวียนมาเจอกันแค่นั้นแหละนะคะ แล้วก็สุดท้ายไปกันไม่ได้ ก็ถือซะว่า มาเจอกันเพื่อเรียนรู้กันแค่นั้นก็พอ นะคะ แล้วก็ไพ่เขาบอกว่า เหมือนแบบอย่าไปปิดกั้นตัวเองนะ มันไม่ใช่ว่าพอมาเจอกับคนคนนี้ปุ๊บ แล้วมันไม่ดีมันไม่ work อย่างเงี้ย แล้วก็แบบไปปิดกั้นตัวเองว่าแบบโอ๊ยฉันคงไม่เจอใครแล้ว ฉันคงไม่รักใครแล้ว หรืออะไรแบบเนี้ยเนาะ ไพ่เขาบอกว่า ไม่อะ เนาะ มันไม่ใช่แบบนั้นหรอกนะคะ ในอนาคตตัวคุณอาจจะได้เจอ คนที่ดีคนที่ใช่เข้ามาก็ได้นะ คนที่ทำให้คุณรู้สึกแบบอบอุ่นน่ะ คนที่เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าแบบเออเขาแบบ แบบ ดูแลเรา treat เราเป็นห่วงเป็นใยเราอยากมีเราในชีวิตอย่างเงี้ยนะคะ สักวันนะในอนาคตคุณจะได้เจอกับคนแบบนั้น นะคะ ไพ่เขาบอกว่าให้คุณ เหมือนว่าไม่ต้องไปคิดมาก ให้เอาเวลาที่คิดมากตรงนั้นน่ะ มาอยู่กับตัวเองเนาะ มาพัฒนาตัวเอง นะคะ แล้วก็อาจจะ เหมือนแบบอยู่กับคนที่เขาแบบรักคุณเนี่ยแหละเนาะ ครอบครัว เพื่อนฝูงนะคะ คนที่รักคุณนะ ยังมีอีกเยอะแยะเลยอะนะคะ อืม เหมือนไพ่เขาบอกว่าจริงๆคุณไม่ต้องห่วงหรอกนะ ว่าคุณน่ะจะ จะไม่มีใครเลยอะนะคะ อือฮึ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็บางกรณีอ่ะ เหมือนว่า คนคนนี้อ่ะ เหมือนที่ผ่านมานะ บางท่านน่ะนะคะ ก็เสียเงินเสียทองหมดไปกับคนคนนี้เยอะนะ มีแต่เรื่องเงินเงินทองทองทั้งนั้นเลยเนี่ย นะคะ อืม มีแต่ปัญหาเรื่องเงิน นะ มาขอความช่วยเหลือหรือมาพูดอะไรก็มีแต่เรื่องเงิน เงินเงินเงินน่ะนะคะ แล้วคุณก็อาจจะแบบช่วยเหลืออะไรเขาไปเยอะมากแล้วอะเนาะ อืม ก็คงจะต้องแบบพอแล้วแหละเนาะ ความช่วยเหลือต่างๆอะนะคะ ควรจะพอได้แล้วแหละนะ แล้วก็ เก็บเงินของคุณไว้อะเนาะ เอามาเปย์ตัวเองบ้างนะ นะคะ ทุกคนทำงานหาเงินมาก็เพื่อมาเปย์ตัวเองนะ นะคะ ไม่ต้องไปให้เขาแล้วเนาะ นะคะ พอได้แล้วนะ แล้วก็ถ้าคุณรู้สึกว่า เอ้ย คนคนนี้แบบเขามาคบคุณน่ะ ก็เพราะว่าหวังผลประโยชน์เงินทองจากคุณน่ะ ถ้าคุณรู้แบบนั้นแล้วอะนะคะ ก็บล็อกไปเถอะ บล็อกไปเลย อืม ทุกช่องทางไปเลย นะ ไม่ต้องติดต่ออะไรมาอีกนะคะ เนาะ ต่อให้คุณจะมีเงินน่ะ แต่ก็ไม่ให้เขาแล้วแหละนะคะ เนาะ เอาไว้ดูแลตัวเองดีกว่านะคะ หรือว่าเอาเป็นเงินเก็บเงินออมเงินฝาก หรือเอาเงินไปลงทุนทำอะไรของคุณดีกว่า นะคะ อือฮึ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ไพ่เขาบอกว่าให้คุณน่ะ เอ่อ พยายามเชื่อในเซนส์ของตัวคุณเองให้เยอะๆกว่านี้นะคะ อืม อ่ะ เหมือนแบบเวลาที่ พอแบบว่าเออไปเริ่มรู้จักใคร พอเริ่มจะไปคบไปคุยอะไรกับใครอ่ะ คุณต้องพยายามสังเกตเนาะ แล้วก็เชื่อในเซนส์ของตัวคุณเองด้วยนะคะ พยายามสังเกตดูเนาะว่าเฮ้ยมันเป็น green flag หรือว่ามันเป็น red flag นะคะ สังเกตดู นะ แล้วก็ เนี่ยแหละเอาไปใช้ในความสัมพันธ์ครั้งต่อไปนะคะ ลองสังเกตดูอะนะว่าแบบเฮ้ยคนไหนคบได้คนไหนคบไม่ได้ ถ้าเมื่อไหร่ที่โอ้ยไปคบไปคุยอะไรกับใครปุ๊บแล้วเขามาพูดเรื่องเงินเนี่ย อันนี้ต้องเอ๊ะก่อนเลยนะคะ ต้องเอ๊ะก่อนเลยนะ โอเคไหมนะ ต้องแบบว่าระมัดระวังตัวเองนะคะ เนาะ เพราะว่าบางทีอะ ถ้าไม่มีใครที่แบบว่ามาแบบ protect เราได้ปกป้องคุ้มครองเราได้อะ ตัวคุณเนี่ยแหละค่ะ เนาะ ต้องปกป้องคุ้มครองตัวเองนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูซิไพ่ Romance Angel นะคะ แนะนำอะไร Religious Factor เนาะ อ่ะ บางท่านก็ อืม นิสัยใจคอนะคะ เชื้อชาติศาสนาภาษาวัฒนธรรม อะไรต่างๆอ่ะ มันแบบแตกต่างกันเยอะอะนะคะ มันก็คงจะไปกันได้ยากอะนะ อืม มันมีตัวแปรเยอะอะนะ ทำให้ความสัมพันธ์มันแบบไปกันไม่ได้ แต่ก็ไม่ต้องไปซีเรียสหรอกนะคะ เพราะไพ่เขาบอกว่าให้คุณน่ะ calling in your soulmate นะคะ แล้วก็ได้ไพ่ wedding ขึ้นมาด้วยอะ ถ้าคุณแบบกังวลว่า เอ้ย ชาตินี้ฉันจะได้แต่งงานไหม ชาตินี้ฉันจะแบบได้มีคู่มีแฟนไหม ได้แต่งงานมีครอบครัวไหม ได้แต่งนะคะเนี่ย ได้แต่งนะ เออ นะคะ แต่ว่าคุณน่ะต้องไปตั้งจิตอธิษฐานถึงโซเมทของคุณ ให้มันชัดเจนก่อนนะ ว่าคุณน่ะอยากได้คนแบบไหนอะ เนาะ นึกถึงแต่แบบพลังงานดีๆนะ สิ่งที่คุณต้องการนะ นึกถึงให้ชัดเจนนะคะ เนาะ แล้วก็ใช้แรงดึงดูด เนาะ ใช้ในเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูด แล้วก็ใช้ในเรื่องของการ manifestation นะคะ เข้ามาช่วยนะคะ ให้คุณนะได้เจอกับคนที่คุณต้องการจริงๆนะคะ แบบแรงปรารถนาของคุณนะนะคะ มัน มันมีพลังงานนะ เออ นะคะ ฉะนั้นก็ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะคะ นึกถึงคนที่เป็นโซเมทของคุณ แล้วก็นึกถึงคนที่จะมาเป็นคู่ชีวิตของคุณด้วยอะนะคะ โอเค อะ ประมาณนี้นะคะ อย่าไปยึดติดเนาะอะไรอดีตอดีตอะนะคะ ไม่ต้องไปยึดติดนะ ปล่อยมันไปนะคะ แล้วก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณดีกว่าเนาะ อ่ะทีนี้มาดู วันกับตัวเลขนะคะ ได้วันจันทร์กับวันเสาร์แล้วก็ตัวเลขมี เลขหกเลขหนึ่งเลขเก้าเลขสาม มาดูตัวอักษรนะคะ ชื่อจริงชื่อเล่นนามสกุลของคุณของเขา ตัว Z ตัว X ตัว D ตัว S ตัว Y ตัว C ตัว T ตัว A ตัว E โอเคอะ พลังงานในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์ก็พอนะคะ แค่มาอ่านพลังงานไพ่ให้เพื่อนๆฟังกันแบบเพลินๆแค่นั้นเนาะ ไม่ต้องไปอิน ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ ก็ยังไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะ อือหือถ้าหากว่าอยากจะได้ความแม่นยำชัดเจนนะคะ ก็ลองไปเช็คแบบส่วนตัวกันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ